Football Manager 23 นะครับ Haran adizero ก็คุมทีม Welling United โลดแล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะ ผลงานก็แจ่มแมวใช้ได้ทีเดียวนะครับ แต่ว่าใน FIFA23 จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูในช่วงที่ Haran adizero ยังคงโลดแล่นค้าแข้งอยู่ที่สโมสรเชลซีนะครับ โดยการนำของเกรแฮมพอตเตอร์นะ กลับไปดูว่าในช่วงที่เขาเป็นไอ้หนุ่มแข้งเหล็กเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์อะไรให้กับวงการฟุตบอลไว้บ้างนะครับ ไปดูว่าเจ้าตัวเนี่ยมีสถิติผลงานในช่วงค้าแข้งดีแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ Haran adizero เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับสวมเบอร์ 9 เบอร์อาถรรพ์นะ แต่จริงๆผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนะว่าอาถรรพ์เบอร์ 9 เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากไอฮารันนี่แหละ <laughs> ด้วยความที่ว่าฮารันเนี่ยเขามีความเห็นแก่ตัวนะ ชอบเป็นจุดเด่นนะครับ ดังนั้นนะคุณผู้ชมผมจะเลือกเป็น มาเวลิกแล้วกันนะครับ เล่นเพื่อตัวเองเท่านั้น ทีมจะเป็นยังไงช่างแม่ง ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาโชว์ศักยภาพในการฝึกซ้อมนะ ให้คุณพ่อพอตเตอร์ท่านได้ทรงเห็นนะครับ แน่นอนครับ การยิงนะ มันจะต้องมีคุณผู้ชมแอบคิดในใจว่ามึงคอยดูนะ เดี๋ยวพี่เขาจะยิงข้ามคานโอ้ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกใครจะทำอย่างนั้น ไม่มีทางที่ผมจะยิงข้ามคานโด <laughs> พอตเตอร์แม่งมีอึ้ง แหมจะหาว่าผมแกล้งนะครับ นี่ซ้อมดีๆก็เป็นเนี่ยดูนะพอตเตอร์ดูศักยภาพของศูนย์หน้าระดับโลกเนี่ยซ้อมให้ดูเนี่ยดูความแม่นยำในการยิงอะโอ้โหนี่ยิงดีๆก็เป็น ใครบอกว่าผมมาเล่นๆนะ ผมเอาจริงเอาจังในการฝึกซ้อมขนาดนี้ดูเอาเกรด A ไปเลย เนี่ยไอ้ซ้อมอันเนี้ยก็คือเราต้องเลี้ยงผ่านแล้วไปยิงใช่หรือเปล่าผมว่านะ มันต้องมีคุณผู้ชมอ่ะแอบคิดมึงคอยดูนะ เดี๋ยวพี่เขาจะไปเลี้ยงไปติดไอ้กำแพงแดงๆแบบเนี้ยโดเนี่ยแบบเนี้ยโดแบบเนี้ยเหรอเนี่ยวิ่งชนแบบเนี้ยเหรอใครจะไปทำวะ พอตเตอร์แม่งมีอึ้ง มากันที่ skill นะครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามี point ในการใส่ skill อยู่ที่ 9 นะ ผมก็จะเน้นไปที่ความเร็วเป็นหลักนะครับเน้นความเร็วความคล่องตัวนะตัวเราจะได้วิ่ง speed เร็วๆนะเรื่องอื่นช่างมันเนี่ยเอาวิ่งเร็วไว้ก่อนนะกับฟุตบอลเนี่ยผมมีความเชื่อแบบนี้ครับยิ่งเร็วยิ่งดี แต่มันเหลืออันนึงนะเดี๋ยวผมขอใส่ค่า finishing ไปแล้วกันจะได้ยิงคมๆแล้วก็มีในส่วนของ perk นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ได้แค่3อันนะมี3อันให้เลือก แต่ว่า เราจะเล่นเพื่อตัวเองนะผมขอเลือกอันนี้แล้วกันนะ เนี่ยนะครับเราจะได้ยิงคมๆในกรอบเขตโทษนะครับ Poacher แน่นอนครับการเป็นนักฟุตบอลที่ดีก็ต้องโชว์ศักยภาพในการฝึกซ้อมครับมุ่งมั่นนะมีวินัยนะครับกินขี้ปี้นอนนะครับเหล่านี้เราต้องใช้วินัยผมจะต้องแสดงศักยภาพให้พอตเตอร์ได้เห็นนะ แล้วก็จะส่งผมลงตัวจริงนะ ไม่เอาหรอกเป็นสำรองฮะผมอยากลงตัวจริงตั้งแต่นัดแรกเลยนะเราต้องโชว์ศักยภาพที่มีอยู่เหลือล้นในตัวเราฮะ จะไปอัดอั้นไว้ทำไมฮะมีดีต้องโชว์ออกมามันต้องมุ่งมั่นฝึกซ้อม ซ้อมซ้อมซ้อมและก็ซ้อมนะครับ ดูครับคุณผู้ชมและแล้วในที่สุดนะครับผลจากการมุมานะของผมนะก็ซ้อมจนเข้าตาพอตเตอร์นะครับ พอตเตอร์เขาจะให้ผมลงอุ่นเครื่องที่เจอกับนาโปลีนะลงเล่นเป็นศูนย์หน้า11ผู้เล่นตัวจริงเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องนะครับคุณผู้ชมแต่นัดนี้ผมจะตั้งใจเล่นนะจะเค้นฟอร์มดีๆออกมาเพื่อที่เราจะได้ยึดตัวจริงถาวรนะตอนนี้เดินลงสนามมาเรียบร้อยแล้วรอเราเอาการนะครับ โอ้ก็มีอยู่3 Objective นะครับที่เราต้องทำให้สำเร็จนะก็มี match rating 7.0 ยิงให้ได้1ประตูแล้วก็ ส่ง3ครั้งหรือเปล่านะครับถ้าผิดพลาดก็ขออภัย หากทุกคนพร้อมกันแล้วประธานขอกล่าวเปิดงานกับเคลียร์บอลครั้งที่1เนี่ยเมาส์ยังไง ไม่มีตัวส่งกลับไปที่กองเต้ คูคูริยาครับอ้าวส่งให้มูดิกแล้วครับหายทะเลาะกันแล้วแต่ฮาลันจังหวะนี้ขอม้วนโชว์เก๋าไป1 step ฮะให้โลกรู้ว่าเราเก๋าแค่ไหนแล้วกระชากขึ้นมาจังหวะนี้มาให้เมาส์ทำชิ่งกันเนี่ยฮาลันออกมาที่มูดิกมูดิกส่งเข้ามาให้ฮาลันไปติดบล็อกครับแล้วเมาส์ได้โอ้โหยิงก็ติดบล็อกครับครั้งที่2ฮะเมาส์ใส่หน้าเลยครับเสียดายครับ ส่วนพอตเตอร์นี่ก็ภาวนาอยู่นะฮะ จังหวะนี้เป็นนาโปลีได้บุกครับซิมิโอเน่แทงมาให้คารัสสเกเลียปั่นจังหวะนี้ครับเรียบร้อยเลยฮะนาโปลีขึ้นนำไปก่อนครับ1-0นะฮะ โอ้วิ่งมาดีใจกับกองเชียร์เสียงเชียร์ดังสนั่นไปทั้งสนามครับคารัสสเกเลียตัวนี้เป็นดาวดังที่หลายสโมสรนะลุมจีบอยู่ด้วยนะครับ โอ้ซิมิโอเน่แทงมาตามช่องจังหวะนี้เข้าขารู้ใจจริงๆไงแล้วกองหลังเชลซีนี่โอ้โหปวกเปียกมากครับคูลิบารี่จังหวะนี้หลงทางเลยครับผม เมาให้กองเต้ครับกองเต้เล่นกันกับเมาส์ส่งมาโอ้โหคุณผู้ชมครับแน่นไปหมดเลยฮะแผนพอตเตอร์มันไม่ได้เรื่องจริงๆนะผมโดนลุม 3-4 ตัวแต่ว่าเมาส์ส่งมาได้จังหวะนี้ฮาลันออกมาทางมูดิกครับมูดิกยังไงมาที่คูคูริยาครับหายงอนกันแล้วก็ส่งบอลให้กันครับแล้วมูดิกมาที่ฮาลันอีกครั้งหนึ่งฮาลันไหลมาให้มูดิกมูดิกมีตัวโดนปิดหมดครับบอลอยู่ที่คูคูริยาพยายามเจาะอยู่แล้วมาให้ฮาลันมีโอกาสยิงติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งยังไม่ได้ครับโอ้โหมันแน่นไปหมดแล้วมองหาตัวว่างมองเห็นลิสเจมครับลิสเจมมาที่ลัตเตอร์ชิกเมาส์จะแทงให้ไม่หลุดครับแต่จังหวะนี้มูดิกไปสไลด์มาได้แล้วเมาส์มีช่องยิงไกลเลยครับโอ้โห ผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับพอตเตอร์ทำหน้างงไปหมดเลยครับมันเกิดอะไรขึ้นนะ จังหวะนี้นะโปลีได้บุกอีกครั้งหนึ่งฮะกองเต้พยายามแย่งบอลไม่ได้แล้วเขาไหลมาทรงเดิมอีกแล้วโอ้โห คนเดิมด้วยครับคุณผู้ชม โอ้ดีใจกันใหญ่เลยฮะดีใจยังก็ได้แชมป์ครับนาโปลีขึ้นนำไปก่อน2-0ครับผม โอ้ต้องยอมรับครับลูกนี้กองหลังของเราฮะ วางแผนกันมาได้แย่จริงๆฮะพอตเตอร์อู้ คาราสเกเลียครับรับหน้าที่เตะมุมจังหวะนี้เอาบอลชนเสาไปหนึ่งทีเอาเลิกเอาชัยครับแล้วมองไปที่เพื่อนครับ ส่งสัญญาณให้ซิกกันโอเคนะคืนนี้เจอกันที่เดิมครับ บอกจุดนัดหมายเพื่อนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มุ่งก็โยนเข้ามาแล้วเดโมงจังหวะนี้โอ้โห เมนดี้ครับ super save ปวดหัวเลย เมาส์มาให้ฮารันจังหวะนี้ครับฮารันออกมาทางคูคูริยาคูคูริยามาให้มูดิกมูดิกแทงมาจังหวะนี้ฮารันก้มหน้าซัดโอ้โห ลอบตันชีกได้บอลแทงมาให้ฮารันบังจังหวะนี้แล้วก้มหน้ายิงโอ้โหยังตรงตัวผู้รักษาประตู กองเต้มาที่มูดิกครับ ฮารันได้บอลอยู่จังหวะนี้รอคูคูริยาเติมขึ้นมาแล้วคูคูริยามาให้มูดิกครั้งหนึ่งฮารันได้บอลจิ้มโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห มาทางพีเพื่อนๆมาทางพีมาดีใจนำกันทางนี้โอ้โหเอาทำไมท่าดีใจผมมันไม่ติดวะ คูคูริยาครับมาที่มูดิกแล้วฮาลันนะจิ้มไปจังหวะนี้เอ้าจิ้มแบบไม่มองด้วยนะครับคุณผู้ชมดูฮะสังเกตดีๆฮะ ยิงไปด้วยสัญชาตญาณนะจิ้มเบาๆไปแต่ทิศทางมันได้ครับผม พอตเตอร์ปรบมือฮะ ดิโกซินบาดักได้ครับโยนโด่งๆขึ้นมาฮาลันขึ้นโมงอู้หูจังหวะลงกระแทกครับเจ็บเลยครับแม่แล้วล้มลงไปอีกครั้งฮะอู้หู แต่ไม่เป็นไรครับเจ็บแค่นี้พอทนได้ฮะเพื่อนต้องรีบแย่งเอาบอลกลับคืนมาให้ฮาลันเนี่ยตอนนี้กำลังกดเกลี้ยวครับ มูดิกฮาลันชิปมาจังหวะนี้เมาหลำหน้าครับโอ้โหเมาไม่เช็คเลย หมดเวลาครึ่งแรกครับนาโปลีนำอยู่2-1ฮะเชลซีได้1ประตูจากคนนี้ครับฮาลันอดิซิโลฮะ ก็หน้าตาหล่อเหลาเอาการฟอร์มก็ดีใช้ได้นะตัวนี้ ครึ่งหลังครับมีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อยนะทั้งสองฝั่งครับนาโปลีเปลี่ยนเอา ศูนย์หน้าตัวใหม่ลงมานะครับโอซิเมน แทงมาจังหวะนี้โอซิเมนยิงเลยครับโอ้โห เพิ่งลงมาไม่เท่าไหร่ฮะน่ามีโอกาสสับไกลครั้งแรกครับก็เป็นประตูฮะ นาโปลีขึ้นนำไปครับ3-1ครับ กองหลังเชลซีทำไมมันอ่อนปวกเปียกอย่างนี้ครับคุณผู้ชม โอ้ดูเขาทำเกมครับเหมือนเดิมฮะแทงทะลุช่องมาครับโอ้โห ยิงแรงๆฮะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งจริงๆจังหวะนี้ พอตเตอร์หงุดหงิดครับพอตเตอร์หงุดหงิด เอาละครับมีการแก้เกมนะครับพอตเตอร์ส่งโอเบมายังครับลงมาแทนมูดิกนะฮะ ทางฝั่งนาโปลีก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกันนะ โอ้ยแล้วตัวผมอ่ะมันเจ็บครับคุณผู้ชม เจ็บยังไงก็ต้องโมงฮะช่วยเพื่อนไปก่อนเอามาเพื่อนเอามาเอาบอลมาเร็ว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 ฮะรีบจำเอาครับพี่เจมรีบส่งมาแอะแล้วส่งกลับไปหลังทำไมวะ เอนโซมาเจมมาเอนโซมา โอเบมายังมาให้ฮาลันครับฮาลันก็แน่นครับไปไม่ได้พลิกอยู่ฮะมาให้โอเบมายังจังหวะนี้ กองเต้โอเบมายังครับกองเต้มาให้ฮาลันอู้โดนแย่งไปฮะ กองเต้ ออกมาทางโอเบมายังนะบอลอยู่ที่เอนโซเอนโซแทงมาฮาลันอ้าวหลุดเลยครับจังหวะนี้เข้ามาในกรอบซัดด้วยซ้ายโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมไปอย่างสุดสวยฮะเพื่อนๆมาทางพีมาทางพีมาทางพี เอาแล้วถ้าดีใจผมทำไมมันไม่ติดวะอะไรเนี่ย แต่จังหวะนี้หลุดมาครับยิงได้สวยจริงๆครับซัดด้วยซ้ายข้างไม่ถนัดอะแต่บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมตุงตาข่ายไปดูฮะคุณผู้ชมจังหวะนี้ ปั่นปั่นปั่นไซเสียบสามเหลี่ยมเลยครับผม พอตเตอร์ดีใจฮะกุมหมัดกำหมัดฮะ นาโปลีโยนมาจังหวะนี้เมนดี้รับไว้ได้แล้วยังไงมองไปข้างหน้าไม่เห็นใครอ้าวหมดเวลาฮะก็ เป็นนาโปลีครับเอาชนะไปได้ครับ3-2ฮะ แหมถึงจะยิง2ประตูครับแต่ว่าฮารันก็รู้สึกผิดหวังครับเป่าปากเลยครับคุณผู้ชม แหม ลงเล่นนัดแรกภายใต้สีเสื้อของเชลซีนะครับ แหมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่แผนพอตเตอร์หรือว่าเป็นที่ฮารันนะแพ้ไปครับผม แหมมานั่งเซ็งๆฮะในห้องแต่งตัวฮะ ผลงานส่วนตัวดีครับแต่ทีมแพ้ครับแต่พอตเตอร์บอกว่าไม่ต้องกังวลฮะเราจะยังแพ้กันอีกหลายนัดอยู่นะแค่นี้ชิวๆอุ่นเครื่องนัดที่2ครับเจอกับเซบีย่านะ นัดนี้ก็จะพยายามทำผลงานให้ดีเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับ หวังว่าจะสามารถเอาชนะเขาได้นะ เซบีย่าจังหวะนี้อากูน่า ลากิติกกำลังพิ้วเลยฮะแล้วมาจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เล่นไม่ถึง10นาทีฮะโดนขึ้นนำไปอีกแล้วครับ กองหลังเชลซีเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมมันกากจัง จังหวะนี้แล้วอูเสียบอลอีกแล้วเชลซีแล้วเขาหลุดมา ตัดบอลได้ก็โดนตัดกลับไปครับแล้วหลุดมาอีกจังหวะนี้โอ้โห2-0ครับเซบีย่าขึ้นนำไปอีกแล้ว โอ้ยทำไมมันกากเหมือนชีวิตจริงอย่างนี้เนาะเชลซีเอ้ย เซบีย่าบุกมาอีกจังหวะนี้ครับแล้วเขาผิวโอ้โหล็อกหลบสวยด้วยแล้วชิป สวยจริงกับลูกนี้ ต้องยอมครับผิวจริงๆนะศูนย์หน้าตัวนี้โอ้มา โอ้โหขี้ปากเต็มกล้องเลยฮะเหม็น ถูมาจังหวะนี้ครับแล้วเขาโยนยาวมา ซูโซ่ยังไงฮะกลับมาก่อนนะตั้งลำกันที่เพื่อนแล้วมาที่ซูโซ่อีกครั้งหนึ่งหลุดมาปั่นโค้งๆเรียบร้อยอีกแล้วโอ้ย 4-0 แล้วนะเว้ย ทำไมมันกากอย่างนี้โอ้ย อาคูคูริยาครับมาที่เจ้าฟิลิกจังหวะนี้โอเบมายังฮะเจ้าฟิลิก คูคูริยามาที่ฮารัน มา คูคูริยาครับได้บอลมาจากโอเบมายังฮะพยายามจะกระชากขึ้นไปแต่ยังติดอยู่ฮะตีรถเป่าอีกแล้วครับสำหรับฮารัน แล้วติด พักอกแล้ววันเล่เลยครับจังหวะนี้ เป็นจังหวะสุดสวยฮะถ้าดีใจหงเหินหงเหินหงเหินที่ผมตั้งไว้ครับคุณผู้ชมโอ้เพิ่งจะมาติดในนัดนี้ครับสำหรับท่าดีใจ ต้องบอกว่าโอเบมายังไปบล็อกได้ครับแล้วพักอก วอลเล่ครับบอลมันแรงครับพุ่งเสียบสามเหลี่ยมไปเลยครับ ฮารันอาดิซิโลครับ อ่ะหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นเซบีย่าเอาชนะไปได้ครับ4-1ครับ เฮ้ยอุ่นเครื่องมา2นัดครับแพ้ทั้ง2นัดเลยครับคุณผู้ชม แหมฮารันบ่นเนี่ยหงุดหงิบหงุดหงิบกับเพื่อนเลยฮะกูจะเล่นยังไงทีมมันถึงจะชนะวันนี้ ก็เรตติ้งก็โอเคครับ โอเบมายังนะมานั่งเซ็งครับพอตเตอร์คุยกันกับผู้ช่วยฮะ <laughs> เล่นยังไงถึงจะชนะนะแพ้มา2นัดรวดเนี่ย ผมก็เซ็งเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับการดูทีมรักของตัวเองแพ้นี่มันเป็นอะไรเนี่ยเซ็งสุดๆไปเลยนะครับแม่ กลับบ้านไปตีลีดีกว่า อุ่นเครื่องนัดที่3นะครับเจอกับทีมอะไรไม่รู้ครับอ่านไม่ทันนะ ฮารันสุดหล่อครับเดินลงสนามมาเรียบร้อยแล้ว ฮารันได้บอลจังหวะนี้โอ้โห โดนเสียบจังหวะนี้เจ็บอีกแล้วฮะกระดูกเปราะจริงๆเนี่ยผม อุ้ยคราวนี้เจ็บหนักฮะโอ้โหเคล็ดขัดยอกเคล็ดขัดยอกเคล็ดขัดยอก มีการให้ใบเหลืองย้อนหลังฮะเล่นรุนแรงเกินไปครับ เสียครับ โดนสไลด์ไปฮะเจมมาที่เมาส์เจมยังไงฮะ มา ฮารันหลุดมาจังหวะนี้ครับมีที่ว่างมันเข้าไม่ได้ฮะเต็มไปหมดฮะโดนซ้อนสองครับกลับมาฝากที่ซีเอ็กก่อนครับแล้วซีเอ็กไหลมาไหลมาฮารันก้มหน้าซัดอุ้ย ดี เอาย้อนกลับมาให้ใบเหลืองอีกครับน่าจะเป็นจังหวะที่สไลด์ซีเอ็กจังหวะนั้นนะ ดูครับโอเคจังหวะนี้จริงๆกองเต้แทงมาให้ฮารันฮะฮารันออกมาทางมูดิกมูดิกมาให้เมาส์ เมาส์เพื่อน love หลุดมาแล้วครับฮารันจังหวะนี้แล้วโอ้โหโดนเบียดล้มไปในกรอบเขตโทษครับใบแดงไปเลยฮะเป็นยังไงฮะ หลายครั้งแล้วนะมึงโอ้โหดูพยายามบังฮะ โดนดึงโดนกระแทกอ้าวมีการเปลี่ยนตัวนะครับ ก็เอาศูนย์หน้าออกครับส่งกองหลังลงมานะเพราะเขาโดนใบแดงไป1คนนะ แล้วเป็นเมาครับรับหน้าที่สังหารจุดโทษยิงเข้าไปไม่มีเหลืออยู่แล้วครับเมาเพื่อนเลิฟฮะ ฮารันน่าจะวิ่งไปดีใจกับเมาครับดูฮะ ถือว่าเป็นคู่หูในแดนหน้านะสำหรับเมากับฮารันนะเล่นเข้าขารู้ใจกันจริงๆฮะกองเชียร์เฮสนั่นลั่นสนามไปเลยครับ คูลิเบอรี่อ้าวคูลิเบอรี่พลาดจังหวะนี้แล้วเขาหลุดโอ้โห โดนตีเสมอไปเลยฮะ แล้วใครครับที่เป็นคนยิง โอ้โหยิงบอลแรงครับบอลยังหมุนติ้ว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 เลยนะครับ โอ้โห สวยจริงฮะ เมนดี้ปัดไม่พ้นเนี่ย ฮาลันเจ็บงัวเงียงัวเงียอยู่แต่ก็ต้องเล่นต่อนะฮะคูลิบอรี่โมมา มูดิกโมงให้เมาส์ครับเมาส์เพื่อนเลิฟมาให้ฮารันฮะฮารันพยายามจะพลิกอยู่แล้วออกบอลมาที่มูดิกมูดิกไหลต่อให้คูคูเรย่าแล้วกลับมาที่มูดิก ฮารันปาดเข้ามาเมาซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเข้าไปเลยโอ้โห บอกแล้วครับเมาเพื่อนเลิฟฮะ เล่นเข้าขารู้ใจกันจริงๆครับช่วงนี้จับคู่กันได้อย่างลงตัวนะครับสำหรับเมากับฮารัน ก็ต้องให้เครดิตมูดิกนะฮะแทงมาแล้วฮารันปาดตัดเข้ามาโอ้โหเมายิงแบบนี้ ต่อให้ผู้รักษาประตูมีปีกก็บินไม่ทันนะโอ้โหเสียดใต้คานเข้าไปเลยฮะ ขึ้นนำไปอีกครั้งครับ เมามาที่ซีเยกครับซีเยกกระชากเงยหน้ามองส่งไม้ฮารันฮารันยังไงฮะพยายามจะเปิดให้เมาเพื่อนเลิฟไม่ได้พักอกแล้วไหลมาอีกจังหวะนี้มูดิกซัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นัดนี้ต้องบอกว่าฮารันฟอร์มแจ่มจริงๆฮะถึงจะยิงไม่ได้แต่ก็เปิดให้เพื่อนได้หลายลูกเหมือนกันนะครับโอ้โห มูดิกท่าดีใจมึงนี่อันตรายมากเลยนะพลาดตกลงมาทำไง ก็เปิดมาจังหวะแรกติดครับบอลย้อนกลับมาพักอกแล้วไหลต่อมาให้เอนโซครับเอนโซก็แทงมาให้มูดิกซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเข้าไปอะอย่างเต็มแรงเลยครับจังหวะนี้อู้หูผู้รักษาประตูผวาเลยอะ ฮารันได้บอลอีกครั้งครับจังหวะนี้ออกบอลมาทางสเตอร์ลิงฮะ ฮารันพยายามจะไปเองฮะแต่บางบอลอยู่ฮะเจ็บด้วยไปไม่ได้คูคูริยามาให้เมาเพื่อนเลิฟมองเห็นเพื่อนแล้วปาดกลับมาจังหวะนี้ซาลันซัดโอ้โห ในที่สุดก็ยิงประตูได้ครับเพื่อนๆมาทางฮีมาทางฮีมาดีใจด้วยกันทางฮีเพื่อนๆโอ้โห แม่ต้องขอบใจเมาเพื่อนเลิฟจริงๆนะลูกนี้ที่ดีดส้นกลับคืนมาให้ฮะดูครับ ดีดกลับมาแล้วก็ก้มหน้าซัดเข้าไปเลยนะสำหรับฮารัน โอ้โห ทั้งยิงทั้งจ่ายจริงๆครับนัดนี้ กองเต้ไหลมาให้ฮารันจังหวะนี้ครับฮารันมองหาตัวฝากกับเมาส์เพื่อน love ครับตอนนี้บอลอยู่ที่เอนโซฮะไหลมาทางสเตอร์ลิงฮะทำชิ่งกัน2คนเอนโซมาให้สเตอร์ลิงทำชิ่งกันอย่างรวดเร็วครับเมาส์แทงมาให้ฮารันจังหวะนี้แล้วยิงครับโอ้โหอ้าว ล้ำหน้านะฮะ แหมเซ็งเลยครับล้ำจริงๆหรือเปล่าคนสวย มาดูภาพช้าครับ โอ้โห ล้ำนิดเดียวฮะ3 เมตรเองครับคุณผู้ชม แหม เจม กระชากมาจังหวะนี้ยังไงฮะพลิกอยู่ มาที่โควาซิก กองเต้โความาที่ฮาลันดีดมาจังหวะนี้สเตอร์ลิงพุ่งมงโอ้ เหลือจะเชื่อเข้าไปซ้ำแม่ง เหลือจะเชื่อลูกนี้โอ้โหสวยทั้งคนจ่ายฮะแล้วก็สวยทั้งคนพุ่งโมงฮะจังหวะนี้ใครจะไปคิดครับว่าฮาลันจะ ชิปลูกนี้จ่ายให้สเตอร์ลิงพุ่งโหม่งเข้าไปครับอู้เหนือชั้นจริงๆนะลูกนี้ ย้อยข้ามมือผู้รักษาประตูเข้าไปเลยนะคุณผู้ชม พอตเตอร์ดีใจกำหมัดครับปรบมือ แล้วเขาสวนมาจังหวะนี้โอ้โห ไล่ขึ้นมาครับเป็น2-5เอ้าแล้วทำไมมัน บรรยากาศมันดูเงียบๆวะ บักอะไรหรือเปล่าฮะ ก็ไหลทำช่องกันมากองหลังเรามันก็อ่อนอยู่แล้วนะครับ โควาซิกมองหาฮารันครับฮารันยังไงพยายามวิ่งหาช่องอยู่ หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นเชลซีเอาชนะได้ครับ5-2เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะได้ในนัดแรกนะสรุปอุ่นเครื่อง3นัดกับแพ้2ชนะ1ครับ ฟอร์มโดยรวมสำหรับฮาลันตอนนี้ก็ถือว่าโอเคครับเพื่อนๆเข้ามาเฮฮาปาจิงโกะด้วยนะน่าจะเป็นซุปตาได้ภายในอนาคตครับ นัดนี้ก็ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่าฟอร์มเราดีจริงๆนะพอตเตอร์ก็ต้องเข้ามาชมนะ แต่ทำไมผมดูสีหน้าตัวละครของเราอ่ะมันเหมือนกับมันกังวลอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนแบบดีใจไม่สุดแบบเหมือนเขามีเรื่องเครียดอะไรสักอย่างนะฮะ ก็สำหรับภาพนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับเชียร์นะถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ